สวัสดีค่ะ ครูอ้อยุภารักษ์จันทร์มณีค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการสอนวิทยานิพนธ์ผ่านออนไลน์คนแรกของไทยนะคะ วิทยานิพนธ์ง่ายนิดเดียว วันนี้ค่ะ ถ้าคุณได้เจอคลิปวิดีโอนี้อยู่ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ ในส่วนของสิ่งที่คุณกำลังเจอ ตอนนี้คุณเจอปัญหานี้อยู่ หรือไม่คะ ไม่รู้จะเลือกหัวข้อเรื่องวิทยานิพนธ์ยังไง ไม่รู้จะเขียนยังไง ไม่รู้จะไปต่อยังไง เขียนไปเท่าไหร่เท่าไหร่ อาจารย์ที่ปรึกษาตรีกลับหมดเลย ไม่ผ่านสักที วันนี้ค่ะ ถ้าคุณเจอปัญหานั้นอยู่ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ โรงเรียนออนไลน์กับครูอ้อยุภารักษ์จันทร์มณีนะคะ เพื่อที่จะให้คุณรู้ว่าสิ่งนี้คุณสามารถที่จะเดินแล้วก็ไปต่อได้ ครูอ้อเป็นพี่เลี้ยงให้คุณค่ะ คุณสามารถที่จะลงเรียนออนไลน์กับครูได้ โดยการสอนนะคะ การเรียนการสอนนั้น คุณมีโทรศัพท์กับคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต คุณสามารถนั่งเรียนอยู่ที่ไหนก็ได้ ทุกที่ทุกเวลาค่ะ เรียนสดกับครูอ้อรายบุคคลนะคะ สอนคุณ สอง ชั่วโมงต่อ หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ ตั้งแต่คุณเริ่มต้นเรียนจนกระทั่งคุณเรียนจบดูแลคุณตลอดหลักสูตรเลย จนคุณเรียนจบปริญญาโทนะคะ เสมือนว่าคุณมีพี่เลี้ยงที่จะคอยดูแลคุณนะคะ ตลอดเลยในระยะเวลาของการเดินทางการทำวิทยานิพนธ์ค่ะ แล้วคุณจะได้รับอะไรจากการลงเรียนออนไลน์ในครั้งนี้นะคะ ปัญหาในเรื่องของการเขียนวิทยานิพนธ์นั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจากที่ครูอ้อเคยนะคะ สอนวิทยานิพนธ์ออนไลน์มา สิบเอ็ด ปีค่ะ สิบเอ็ด ปีกับการสอนวิทยานิพนธ์ผ่านออนไลน์มานะคะ ส่งนิสิตเรียนจบปริญญาโทไปแล้วหลายพันคนทีเดียวค่ะ และหนึ่งในนั้นถ้าคุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่ ก็คือว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้ว่าคุณจะเขียนแล้วก็ไปต่อยังไง สิ่งสำคัญนั้นนะคะ จะไม่ได้อยู่ที่ตรงว่าคุณเขียนไม่ได้ แต่ที่สำคัญค่ะ อยู่ที่ว่าคุณยังขาดทักษะในเรื่องของการเขียน มาเรียนแล้วคุณจะได้อะไร ลักษณะของการเรียนค่ะ ถ้าเป็นวัตถุประสงค์ความคาดหวังของคุณ มาเรียนอะไรที่ยากๆ วิชาการไม่ใช่ค่ะ เวลาครูอ้อสอนในส่วนของวิทยานิพนธ์จะสอนคุณพูดกับคุณเหมือนพี่ เหมือนน้อง พูดกันเหมือนเราเป็นเพื่อนกัน พูดกันเหมือนเราเป็นญาติกัน ดูแลคุณประมาณนั้นคำพูดออกไป จะทำให้คุณเข้าใจได้ง่ายมากเกี่ยวกับการสอนนะคะ วิชาการยากๆนั้นทิ้งไปได้เลย เรามาจับประเด็นว่าคุณจะทำไงให้คุณเขียนได้ แล้วก็ไปต่อได้ นี่แหละค่ะคือจุดประสงค์นะคะ แล้วก็ถ้าคุณต้องการที่จะสำเร็จได้ในส่วนของปริญญาโทค่ะ โรงเรียนออนไลน์กับครูอ้อนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ